สวัสดีค่ะ พี่น้องคนปทุมธานีที่เคารพรักทุกท่าน ภายใต้วิกฤตอันรุนแรงของประเทศของเรา รวมถึงพี่น้องทุกๆจังหวัด ก็ได้รับพิษภัยของวิกฤตที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อน ครั้งนี้เป็นความรุนแรงเหลือเกิน ที่พวกเราทุกคนต้องได้มาร่วมมือร่วมใจในการแก้ไขวิกฤตนี้ให้ผ่านพ้นไปโดยเร็ว จะเห็นภาพต่างๆจากพี่น้องประชาชนก็ดี หน่วยงานเอกชนก็ดี และก็ภาคราชการได้มาร่วมมือกัน โดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์ โรงพยาบาลทางด้านสาธารณสุข ต้องขอชื่นชมหน่วยงานเหล่านี้เป็นอย่างยิ่ง ซึ่งท่านได้ทุ่มเท ดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ดิฉันฐิตินันท์ เจริญอาจ พร้อมทั้งทีมต้นกล้า ขอส่งกำลังใจ ส่งความปรารถนาดีและความห่วงใยไปยังบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่าน พี่น้องประชาชน และอีกส่วนหนึ่งที่จะไม่เอ่ยถึงไม่ได้ ก็คือคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ปทุมธานี ได้ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ท่านนายกเทศมนตรี ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ได้ร่วมมือกันในการแก้ไขวิกฤตนี้ โดยภารกิจอำนาจหน้าที่และงบประมาณของทางราชการที่ท่านมีอยู่ ส่วนหนึ่งที่ใครขออนุญาตได้กราบเรียนให้พี่น้องได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างยิ่งนั้นก็คือ ทางรัฐบาลได้ประกาศพรก.ให้พี่น้องนั้นอยู่ในสภาวะที่เราจะต้องอยู่กับบ้าน อยู่กับครอบครัว แล้วก็กักบริเวณของตัวเอง ไม่ไปเข้าในสังคมต่างๆ ซึ่งจะเป็นอันตรายมากในการที่จะเชื้อโควิด-19 เนี่ยจะแพร่ไปยังบุคคลอื่นๆได้ หรือเราก็จะรับเชื้อนั้นเข้ามาค่ะ ขอให้ท่านได้ให้ความร่วมมือกับประกาศของทางราชการ ให้ความร่วมมือกับทางคุณหมอกระทรวงสาธารณสุข และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ท้ายที่สุดนี้ดิฉันใคร่ขออนุญาตจากคลิปนี้นะคะ ขอขอบพระคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ท่านได้นำงบประมาณของทางราชการ ได้ไปซื้อน้ำยามาฉีดพ่นเชื้อไวรัสโควิดนี้ให้กับพี่น้องเราทุกอำเภอค่ะ ขอบพระคุณท่านค่ะที่ทำงานได้ครบถ้วนถูกต้องสมบูรณ์แล้วค่ะ